ครับนี่คือลุงสงัดเนาะตอนนี้ผมมัน หลกมัน เทิงฝนตก เทิงฝนตกเทิงหลกมันพร้อมเพราะว่า ฝนสิมา21 22 23นี่ครับคุณท้องฟ้ามืดคืออยู่ ผมเลยต้องเฮ็ดวิดีโอไว้สักก่อนว่า บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว ครับ ผมมันตัดเอาดูพร้อมเด้ ตัดเอาแล้ว ตัดเอาแล้วเอาเสียกมัดไปแบบนี้พร้อม เอาเสียกมัดไปพร้อม ตั้งไว้แบบ เดี๋ยวผมเสียเบิ่งหัวมันแต่ละเหงาเนาะ นี่ หัวมันแต่ละเหงานะ บักใหญ่หมดเด้ พุ่นน่ะ ว่าแม่นนั่น บ่แม่นว่าบ่นั่นเด้ นี่แต่เหงาใหญ่ นี่คือเหงาใหญ่คือกันนะ ผมเฮ็ดได้อัน ได้สี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ่นมีแข่เอาแข่มางัดเอาใส่แข่ เนี่ยผมใส่แข่งัด เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งวิธีผมมันงัดแข่จักหน่อยเนาะ ครับอยู่ไกลโพด อยู่ไกล อยู่ไกลเทิงฝนก็สิตก ปุ่นเสียงฝนมาแล้ว เสียงฝนมาแล้วคุณ ก็ผมมาตั้งไว้เทิงคุเทิงเงินดูกมัน ครับอัน คลิปนี้ผมสิว่าสิเซาส่ำนี้ก่อนเนาะเสียงฝนมาแล้วคุณ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งว่าฝน จังไหนเนาะ เดี๋ยวนะ คุณเสียงฝน เสียงฝนมาแล้วคุณ มืดคือมาแล้ว มาคลิปนี้ส่ำนี้ก็นะครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ